ข้อนี้บอกว่า ขายหนังสือเล่มหนึ่งสี่ร้อยยี่สิบบาท ได้กำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่าซื้อมาเท่าไหร่ทำเหมือนเมื่อกี้เด๊ะเลย ถูกไหม <laughs> อ่ะ ก่อนอื่นจะทำโจทย์พวกนี้น้องต้องเขียนก่อน กำไร เท่ากับขายลบทุน เห็นไหม เขียนก่อน กำไรเท่ากับขายลบทุนนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องคิดแบบเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ เออเขาบอกกำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือขาย หนึ่งร้อยห้า ลบทุน หนึ่งร้อย นี่เป็นแบบเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมนะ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 ต่อไป ขายหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ย สี่ร้อยยี่สิบบาท สี่ร้อยยี่สิบบาท นะฮะ ลบทุน แล้วก็กำไรเท่าไหร่ เห็นไหมโจทย์ต้องการหาว่าซื้อหนังสือมาเท่าไหร่คำว่าซื้อหนังสือมาเท่าไหร่คือทุนใช่ป่ะ เพราะนั้นเราจะสนใจแค่แผงนี้ทำแบบเมื่อกี้ได้เลย ตรงนี้ขอเขียนว่าเป็นเรื่องของเงินแผงซ้ายเราไม่สนใจถูกไหมเราสนใจเฉพาะแผงขวา และจริงๆตัวที่เราต้องการหาคือทุนเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จับมาหารเลยนะนะ เราก็จะได้เอ่อหนึ่งร้อยห้าส่วนสี่ร้อยยี่สิบนะครับ เท่ากับหนึ่งร้อยส่วนทุนฮะ เราก็ย้ายข้างสมการ ทุนก็เลยเท่ากับ จริงๆแล้วข้างซ้ายมันหารกันได้สี่เห็นเปล่าเห็นไหมข้างซ้ายหารกันได้สี่ทุนก็เลยเท่ากับหนึ่งร้อยคูณสี่ก็เลยเท่ากับสี่ร้อยบาทครับผม จบ อืมคิดเงี้ยนะเหมือนกันเลยทั้งสามข้อ เพราะนั้นเริ่มจับไต่ได้ยังจับวิธีการได้ไหมอ่าจดไป